มันเป็นไปได้ที่มันอาจจะจบแบบสามสีนี้ก็คือน้ำเงินเขียวแดง ภูมิใจไทยกล้าธรรมเพื่อไทยท่านผู้ชมนะครับ แต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่คนเขาก็มองอยู่ครับพี่คึกครับว่าอย่างเงื่อนไขของตัวผู้กองเนี่ย ผู้กองเนี่ยเป็นสายล่อฟ้า ของรัฐบาลได้ไหมเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เขาได้ขอผู้กองไว้นะว่าผู้กองอย่าเป็นรัฐมนตรี เขาได้ขอกันไว้ และเพราะว่า ตอนคุณเศรษฐาเนี่ยก็ก็ก็เป็นได้แต่พอตอนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือขอกันจริงจังอะ ว่าขอผู้กองอย่าเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าเดี๋ยวมีคนร้องขึ้นมา ว่า คุณแพทองธารไปตั้งคุณธรรมนัส แล้วจะกลายเป็นถูกถอดถอนไปด้วยเรื่องซื่อสัตย์สุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ แต่หนนี้เนี่ย ผู้กองเนี่ยจะถูกคำขอแบบนั้นอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงจังแล้วนะมันไม่เหมือนกับรัฐบาลที่แล้วรัฐบาลชั่วคราวเนี่ยของคุณอนุทินนายกสั้นๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโอเคตั้งคุณธรรมนัสเป็นถึงรองนายกเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเรียกว่าปูนบำเหน็จกันเต็มที่เลยนะฮะ แต่ทางนี้หนนี้เนี่ยมันจะเป็นสายล่อฟ้าไหมที่จะต้องขอกันไหมว่าผู้กองอย่าเป็นได้ไหมสมมติสมมติสมมตินะฮะแล้วไอ้คำขอเนี้ยมันจะทำให้พรรคเขียวเนี่ยไม่โอเคหรือเปล่าเฮ้ยมาขอกันอย่างนี้เหรอไหนรับปากกันไปแล้วหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจว่าเขารับปากอะไรกันไว้อะพี่คึก
คือก็ต้องเข้าใจว่า อันนั้นมันรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นี่มันรัฐบาลอนุทิน รัฐบาลที่มีเส้น รัฐบาลเส้นใหญ่ ถ้าหากว่า เขาไม่อยากได้ ผู้กองธรรมนัสเป็น เป็นรัฐมนตรีเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย อ่ะแล้วทำไมรัฐบาลที่แล้วเนี่ยรัฐบาลสี่เดือนเนี่ยอ่ะมีผู้กองธรรมนัสล่ะ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามันต้องมีการคุยกันแล้ว นะครับมีการ การันตี ว่า ผู้กองธรรมนัสก็อาจจะรอด และประกอบกับผมก็ยังไม่เห็นว่าใครกล้ายื่นคัดค้านหรือว่าให้ตีความผู้กองธรรมนัสเลย ที่ผ่านมาเนี่ยเออทำไมไม่มีใครกล้ากล้าที่จะไปยื่นอ่ะ เออถ้าหากว่าคิดว่าผู้ผู้กองธรรมนัสไม่สามารถที่ดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีได้ขัดต่อจริยธรรม แล้วก็ รอบนี้ถ้าหากว่าสูตรรัฐบาลออกมาอย่างที่เราพูดกันเนี่ย เมื่อพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านประชาชนก็ ก็เห็นไม่เห็นจะยื่นเที่ยวที่แล้วเขาก็ไม่ยื่นเขาก็บอกว่าดาบศัตรูจะเอาไปแทงศัตรูเขาไม่เอาอย่างเงี้ย เออ คราวนี้เนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าเออ
อ่าพรรคพรรค พรรคประชาชนเข้าใจได้ว่า พรรคประชาชนนั้นเขาไม่ อ่า อย่างที่ อ่า คุณเทพไทบอกท่านผู้ชม ก็คือเขาก็ไม่อยากจะไปใช้ศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าเขาก็ ป ประมาณว่าเขา เขาไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญอะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นเขาไม่อยากใช้นะครับ
อืม
อ่า แต่ในส่วนประชาธิปัตย์ล่ะ
แล้วในส่วนประชาธิปัตย์ล่ะเอาเนี่ยประชาธิปัตย์ จะทำไหมล่ะ เออ
อืม
ก็ก็ก็วัดดวงที่ประชาธิปัตย์พรรคเดียวเออว่าจะเอาไหม อ่าแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าผู้กองธรรมนัสอยู่รอดปลอดภัย นะครับก็มีอาจจะมี เออเส้นก๋วยจั๊บหรือมากกว่าก๋วยจั๊บ ก็ได้เส้นสายชาริงก็แล้วกันเออเออเส้นใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ายังไงก็ผู้กองธรรมนัส ก็ยังยังร่วมรัฐบาล ยังร่วมรัฐบาลนะครับ
ยังยังจะได้เป็นรัฐมนตรี
เพราะฉะนั้น ยังเป็นรัฐมนตรีใช่ยังจะเป็นรัฐมนตรีนะครับเพราะดูการ
อืม
เคลื่อนไหวของผู้กองธรรมนัสนี่ยังมั่นใจยังเชื่อมั่น และยังรู้ว่าตัวเองเนี่ยมันแหม่มีผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้พิงอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรที่จะมาขัดขวางเขาได้ นะครับ เออถ้าหากว่าแหมถ้าหากว่าสถานะเขาอ่อนแอนะครับเขาสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมว่าเขาก็ไม่เป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมเลยแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมคนเดียวด้วย เออแสดงเขามั่นใจแสดงเขามียาดีมีเส้น เออได้รับการการันตีอะไรมาอืม
แต่มัน พรรคประชาธิปัตย์ก็มีทรงอยู่นะ ถ้าดู ดูจากไหน ก็ดูจากคำประกาศของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ที่บอกว่าตอนหาเสียงอะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมอะ มันมีทรงอยู่นะ มีทรงอยู่ มีทรงอยู่ที่เขาก็จะตรวจสอบจะอะไรกันได้อยู่นี่ ถูกไหมครับ?
ก็แน่นอนคือคือคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็ตรวจสอบเต็มที่อยู่แล้ว นะครับเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าการตรวจสอบแล้วเนี่ยมันจะได้ผลสำเร็จหรือไม่
อืม
นะครับก็เหมือนกับครั้งหนึ่งที่ คนเคยยื่นได้ตรวจสอบคุณสมบัติของ ผู้กองธรรมนัสต่อศาลรัฐธรรมนูญมาแล้วในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อ่ะ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็รอดมาได้อ่ะ เออครั้งนี้ก็เอ่อถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์ตรวจสอบ เรื่องนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ ก็อาจจะมีโอกาสรอดอีกก็ได้อะ เพราะผู้กองธรรมนัสก็เขาก็ เขาก็มีดีของเขาอ่ะเออเขาก็มีดีของเขาอ่ะ เออ
เมื่อกี้
พกพระดีพกพระรอดมาเออ
เออ อา สองอย่างเนี่ยมีความหมายว่าอะไรอะ อย่างที่ หนึ่ง คุณเทพไทก็บอกว่า เส้นใหญ่ อ่า อันที่ สอง บอกพกพระดี ตกลงคืออะไร กำลังจะบอกอะไรกันแน่
ก็บอกว่า ก็ ผู้กองธรรมนัสก็อยู่รอดปลอดภัยได้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ ผู้กองธรรมนัสต้องตกระกำลำบากหรือหลุดจากตำแหน่งหรือไม่มีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลไม่มีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
อืม อืม ฉะนั้นเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องได้เป็น ไม่น่าจะมีคำขออะไรที่ทำให้เกิดการเคืองกันจนกระทั่งแคร็กกัน แล้วเอ่อน้ำเงินต้องคายเขียวไปในที่สุดนะครับ หลังจากที่อมกันมานาน
ไม่มีผมเชื่อว่ายังไม่มี คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าถ้าจะมีเนี่ยก็ต่อเมื่อพรรคประชาธิปัตย์
อืม
มีไซส์หรือขนาดของพรรคเนี่ยมันใกล้เคียง กับพรรค กล้าธรรม อันนั้นนี่จะพอจะแลกกันได้ไง แต่ว่านี่พอผลเลือกตั้งมันออกมาแล้วไซส์มันต่างกันมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจะเอาประชาธิปัตย์ไปจับมือกับพรรคน้ำเงิน เหมือนกับ ฝ่ายอนุรักษ์กองเชียร์อนุรักษ์ที่อยากจะเห็นนะฝันไง พวกนี้ก็อยากจะฝันว่าอยากจะเห็นน้ำเงินกับฟ้าเนี่ยจับมือกัน เออเป็นรัฐบาลของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะเพื่อรังเกียจ พรรคผู้กองธรรมนัสอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดูไซส์แล้วเนี่ยพอจับมือกันแล้วมันไม่เกินครึ่งไงมันต่อรองอะไรไม่ได้ไงมันไม่มีหลักประกันอะไร ว่า ถือแต้มต่อ มากพอที่จะไปต่อรองพรรคอื่นได้ มันก็ ก็สมการนี้มันก็เลยไม่เกิดขึ้นไง เออ
ครับ
มันก็ตัวเต็งมันก็ยังอยู่ที่ ผู้กองธรรมนัสอ่ะยังมีบทบาทสำคัญครับ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสุดท้ายเรื่องทางเขมรนิดนึงนะครับ มันมีข่าวอยู่สองชิ้นที่มันบังเอิญว่าสองอย่างนี้เนี่ยนะฮะจับเข้ามาเข้ากันเข้าพวกกันเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นภาพอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็คือมันมีล่าสุดมันมีนักวิชาการของทางเขมร เขาก็ได้วิเคราะห์เอาไว้บอกว่าผลการเลือกตั้งออกมาให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยชนะ <coughs> ขาดลอย มาอย่างนี้เท่ากับว่าคนไทยสนับสนุนสงคราม ให้ไทยทำเขมรไอ้ทำให้ไทยทำสงครามกับเขมร นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ น่ากลัว เป็นเรื่องที่รัฐบาล ฮุน อ่าฮุนมาเน็ต ต้องกังวล อะไรอย่างนี้นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อวานคุณอนุทินได้เอา เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เข้าครม.ไปแล้วก็ได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงการต่างประเทศไปหาทางยกเลิก โดยเป้าก็คือต้องการอยากยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ไอ้สองเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีผลสัมพันธ์กันแบบไหนยังไงไหมพี่กึกว่า
คือข้อวิจารณ์ของนักวิชาการกัมพูชา ผมคิดว่าเขาก็วิจารณ์หรือวิเคราะห์ตามผลการเลือกตั้ง ว่าสิ่งที่คุณอนุทินชนะเลือกตั้งครั้งนี้อย่างท่วมท้นเนี่ยมันมาจากกระแส ชาตินิยม กระแสรักชาติ เกิดจากกรณีข้อพิพาทหรือความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา เลยแปลมาเป็นคะแนนทำให้คุณอนุทินได้รับชัยชนะ และเมื่อได้รับชัยชนะเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยคุณอนุทินก็คงจะสนองตอบต่อ คะแนนที่ได้รับหรือ voter ที่สนับสนุนเขา ก็คงจะขึงขังเอาจริงเอาจัง นะครับไม่ลดราวาศอกกับกัมพูชา ซึ่งเขาอาจจะวิเคราะห์ว่ามันก็เสี่ยงที่จะเกิดความ รุนแรงปะทะขึ้นมาอีก จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่า ไม่ว่าคุณอนุทินหรือรัฐบาลไหนนะ ถ้าหากว่ามาเป็น รัฐบาล แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชาหรือกัมพูชามาละเมิดอธิปไตยของไทยเนี่ย ไม่มีรัฐบาลไหนเขายอมหรอก ไม่ว่ารัฐบาลของคุณอนุทินหรือรัฐบาลของพรรคประชาชนหรืออนุบาล หรือรัฐบาลของของพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปที่เคยมีข้อข้อพิพาทอยู่นะไม่มี นะครับไม่มีเพราะนักวิชาการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็วิเคราะห์ตามผลตามผลการเลือกตั้ง นะครับให้เห็นชัด ว่าเออเนี่ย เมื่อคนไทยเทคะแนนให้กับ ฝ่ายอนุรักษ์นิยม หรือว่า ชาตินิยมพรรคที่เคลื่อนไหวหรือ ขี่กระแสชาตินิยมแบบ แบบคุณอนุทินแล้วและประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐบาลของฮุนมาเน็ตก็วางวางใจไม่ได้นะครับอ่าก็ต้องเตรียมพร้อมอะไรเงี้ย ส่วนประเด็นกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สี่ นะครับ สี่สาม สี่สี่ เนี่ยผมคิดว่า มันโอกาสที่มันเป็นไปได้ในการยกเลิกเนี่ยมันสูงอยู่แล้ว เพราะว่าดูท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศ ของกองทัพก็ไม่มีใครขัดขวางนะ หรือว่ากลุ่มพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ ที่อยู่ในขณะนี้เนี่ยก็ ก็หลายคนก็เล็งเห็นว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีผลในทางปฏิบัติเลย และก็ไม่มี อะไรที่ทำให้ไทยได้เปรียบ เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ยกเลิกก็ไม่มีปัญหา แต่ว่า สี่สาม เนี่ย ถ้าหากว่าจะยกเลิกเนี่ยและก็ให้กระทรวงการต่างประเทศกองทัพไปพิจารณาเนี่ย ถ้าเราดูท่าที ของคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วในวันดีเบตใน ฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของของพรรคเพื่อไทยก็เราก็เห็นได้ชัดนะว่าเขาไม่ยกเลิก นะแล้วเขาก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของกระทรวงการต่างประเทศด้วยซ้ำไป และก็ทางเดินหรือทิศทางของกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมแผนที่ทหารเนี่ย ก็ไม่มีใครอยากจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหากว่า คุณอนุทินโยนเรื่องนี้ไปให้กระทรวงการต่างประเทศ และก็กองทัพพิจารณาดำเนินการตามกระแสเรียกร้อง อของอนุรักษ์นิยมขวาจัด หรืออนุรักษ์นิยม hardcore เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะยกเลิกได้ก็ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ น่าจะมีเหตุให้ยกยกเลิกได้ครับ
อ่า แบบนี้ก็เท่ากับ เป็นการตอบสนองผลการเลือกตั้งก็ด้วย ตอบสนองกระแสชาตินิยม กระแสรักชาติก็ได้ กระแสอนุรักษ์นิยมก็ได้ ในระดับหนึ่งนะ ยกเลิก สองห้าสี่สี่ นี่ก็ได้ไปครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ ก็คือหมายความว่า
ครับ
เอ่อ เพราะว่ากระแสยกเลิกเนี่ย มีทั้งให้ยกเลิก สี่สาม และก็ สี่สี่ แต่ยกเลิก
อืม
สี่สี่ ไปฉบับหนึ่งนี่ก็ ก็ ก็ครึ่งทาง ครึ่งทางนะเพราะว่า
ใช่พบกันครึ่งทาง
อ่าได้
อืมก็
ได้ไปครึ่งหนึ่ง
ก็ไม่ให้เสีย เออก็ไม่ให้เสียชื่อไงก็ไม่ให้เสียชื่อหรือเสียจุดยืนของ
อะฮะ
ของพรรคภูมิใจไทยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลขาธิการพรรคคุณชัยชนกชิดชอบ ก็ยืนยันนอนยันมาตลอดว่าจะยกเลิกให้ได้ไง อ่าแล้วพอสุดท้ายก็พอจะยกเลิกจริงพอเป็นรัฐบาลจะเลิกยกเลิกจริงมันก็ไปเจอตอไง กระทรวงการต่างประเทศเขาก็ไม่ยกเลิกไงกองทัพเขาก็ไม่ยกเลิกอ่ะก็ต้องถอยพอถอยเนี่ยอ่ะได้ยกเลิกแค่สี่สี่ฉบับเดียวก็พบกันครึ่งทางห้าสิบห้าสิบก็ไม่เสียหน้าเท่ามากนักไงเออมันก็ก็เรียกแก้ปัญหาแก้ผ้าหน้ารอดไปได้ระดับหนึ่งอะครับ
แต่มันก็ตอบโจทย์บางส่วน โดยบอกว่า
ได้
ยกเลิก สี่สี่ ไปเนี่ย ก็ทำให้เขมรเนี่ยไม่สามารถที่จะมาอ้างสิทธิ์อะไรในแหล่งพลังงานในอ่าวไทยได้แล้ว
ทะเล
แม้แต่ แม้แต่หลุมเดียว แม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็ อ่า ก็ได้ไปในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้
ครับ